สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาปลูกหญ้าให้แม่ เสร็จแล้วนะให้แม่ กลบฝังเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้4 ไร่นะคะ แปลงนี้4 ไร่นี่เป็นกินนี่สีม่วงนะคะอันนี้เป็นเนเปียนะคะ เนเปียนะคะ ด้านไหนก็จะเอานั้นลงนะให้แม่จ๋าส่วนแปลงนี้ตอนแรกแม่ควานหว่านในกินนี่สีม่วงหมดเลยนะคะ ทีนี้ฝนตกหนักนะคะ ดินสไลด์ลงมานะคะ ก็กลบ เนเปียกลบกินนี่สีม่วงนะคะ ก็เลยขึ้นไม่ได้นะให้แม่ ก็เลยเราต้องเอา เนเปียนะคะ มาซ่อมแซมนะคะนี่เนเปียที่เราปลูกนะคะมาซ่อมแซมเอา ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นเนเปียนะคะ เนเปียที่เราขายผลไม้ได้คะแนนมานะคะ อันนี้เราซื้อมาเป็นลำต้นนะคะ ให้เขาผสมให้เลยนะคะให้แม่มาปลูกนะคะ5,000 คะแนนนะคะ ทุกท่านนู่นสุดนู่นให้แม่ยกขึ้นสูงลูก นู่นสุดนู่นเลยนะคะ นู่นนะคะแม่ ก็ประมาณ4 ไร่นะคะ แต่ว่าปลูกเนเปียกับไอ้กินนี่สีม่วงกับเนเปียอันไหนดีกว่ากันนะคะ กินนี่สีม่วงคือโตช้านะคะ นี่ปลูกพร้อมกันนะให้แม่ พร้อมกันนะคะว่าระหว่างกินนี่สีม่วงกับเนเปียตัวนี้นะคะ เนเปียตัวนี้ท่วมหัวแล้วนะคะ เนเปียจะเร็วกว่านะคะ เร็วกว่ากินนี่สีม่วงนะคะ ทุกท่าน กินนี่สีม่วงนี้จะช้ากว่านะคะ ทุกคนจะช้ากว่านะคะ เพราะว่าเราหว่านนะคะ เราไม่ได้เอาลำต้นปลูกนะคะ ถ้าเราเอาลำต้นปลูกเหมือนตัวนี้นะคะ เราเอาลำต้นมาซ่อมแซมนะคะ ก็จะโอเคจะโตเร็วนะคะ ทุกท่านจ๋าถ้าเป็นพันธุ์เล็กนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เพาะแล้วเอามาช่วงฝนตกเอามาปลูกดีกว่านะคะ โตเร็วกว่านะคะ ทุกท่านจ๋าเดี๋ยวเราก็พอถ้ามีฝนมาอีกเราก็จะเอาตรงหนาๆนะคะ มา แซะออกนะคะให้แม่ให้มันห่างๆนะคะเราก็จะเอามา ลงดินไว้นะคะปลูกซ่อมแซมไปนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะแม่เหนื่อยนะคะแม่ แต่ก็ต้องสู้นะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ ฝากสนับสนุนป้อนผลไม้พี่พลายบัวทองด้วยนะคะ เปิดไลฟ์ทุกคืนนะคะ ผลไม้ของน้องก็ไม่เคยหมดนะคะแม่จ๋าเหลือเต็มทุกวันเลยนะคะ เมื่อวานก็ได้ ไม่ได้เลยนะคะ เมื่อวานไม่ได้สักตะกร้าเลยนะคะแม่จ๋า ยังไงก็ฝากคุณพ่อ ว่าเหนื่อยคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ช่วยแวะมาสนับสนุนป้อนผลไม้นะคะ เพื่อที่จะหาคะแนนนะคะซื้อปุ๋ยใส่แปลงหญ้าให้กับพี่พลายบัวทองนะคะ ทุกท่านจ๋าก่อนที่ฝนจะหมดนะคะ ทุกท่าน ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไล่ให้ไล่ที่ที่นะคะเป็นครับ แม่ควานขออนุญาตนั่งพักก่อนด้วยแม่ หายใจไม่ทั่วท้องแล้วล่ะ นี่คือเรากลบขึ้นเสร็จเมื่อกี้นะคะทุกคน อันนี้ก็กลบเสร็จเมื่อกี้ อันนี้คือเราปลูกก่อนคุณยายตายนะคะก่อนคุณยายเสียนะคะนี้ ปลูก ถ้าปลูกไว้ที่นี้ก็จะขึ้นพอดีเลยนะคะ แล้วก็ดูข้างในเราเอา ไว้ไปหลังออกด้านนอกก่อนนะคะ เวลานั้นเราก็มาทำความสะอาด พวกหนูขึ้นอยู่ในรถนี่หนูไม่จับอะไรทำอะไรสักอย่างเลยเนาะ เอากระดาษทิชชู่มาเล่นทำไม